กาเจนกูลุยนี่เจนกูนี่น่ากลัวไหมล่ะ
หนอน
หนอนอยู่นี่
อยู่ไหน
นั่นอยู่ไหนนะ
มันมีอะไรในนั้นนะครับ มันมีอะไร
ยิงกูอยู่นี่
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ใช่
โอ้แม่อยากเห็นยังเลยไหมดูหน่อยสิลูก มาให้ดูหน่อยตัวใหญ่ไหมไหมดูสิ
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ตัวเล็ก ตัวใหญ่
น่าดูดิตรงนั้น ดูเลย
มันย้อนไม่กลัวมันเหรอลูก
ยังไม่กลัว
แล้วกลัวไหมลูก
อ่ะพี่ปล่อยกิ้งกือใส่ลงไปในนั้นแล้ว
เททิ้งเลยลูกเททิ้งเลยเททิ้งเลย เออเททิ้งเลย
เอ๊ะ
ทีนี้
มันอยู่ไหนนะน่ายิงกูตัวใหญ่ว่ะยิงกูตัวใหญ่
นี่อันนี้กิ้งกือของแท้
อย่าไหม อะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอามาเก็บยิงกูแล้วเก็บมาแล้ว
เฮ้ยอย่าตีน้อง
น้ำมันขี้
กบมันกบมัน
เฮ้ย ว้าย
รถ เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
จับใส่จับใส่จับใส่
ไปหนีหาพ่อ หนีหาโต๊ะ
บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยร้องเฮ้ยสิลูก
เฮ้ย
เออ
กินกู กลัวกินกูเนาะ นี่กูเล็กหนูน่ะ กินกูใหญ่มาเลย ว้ายกลัวบ้าที่กล้องกินกูเดือป่อง
กิ้งกือใครวะเฮ้ย
ตัวกินกู
อืม
เฮ้ยคือใครวะ
ใหญ่เลย
เฮ้ยกิ้งกือใคร
ตะวัน ตะวันจ๋า ตะวัน ตะวันขอน้ำซีหน่อย นะ โอ๊ยอย่าไปซื้อน้ำซีอีกนะ
พ่อว่าเดี๋ยวพ่อพาไปเซเว่น เอาตังค์ไปจ่ายเขาด้วยนะยังไม่จ่ายเขาไม่ครบ
จ่ายไม่ครบเขาจะให้ของมาได้ไง
อ๋อจริงๆมันเอาไปแค่เก้าบาทเองมั้ง อันนี้ขวดสิบหกบาทอ่ะ
ไอ้โดด ก็พาไปคิวเว่นซื้อน้ำซีนี้บอกได้ยอได้ยอ
ครับครับ
ไอ้โดดพี่กัดนะ
มาดูเปล่า ดูเปล่า ดูไหม
กินหมดเลยนะ โอ้หมดเลยว่ะเก่งว่ะ
มาดู
น้ำไอ้การยังไม่หมดเลย
นมทรงไว้ตั้งเมื่อไหร่เนี่ยเหลือเต็มขวดอีกเลยนะ
สวย